Run.
ก็อ่า
สุดปังนะครับกดรับเลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับ
ปูหน้านะปูหน้าเป็นพิงฟอยนะครับผมเป็นพิงฟอยนะปูหน้าเป็นพิงฟอยนะครับผม
กระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ
ไม่ตอนนี้ไปเลยจ้ะ
อ่าดูนะคะตอนนี้
ตัวแรกเลยครับ
อ่าติดมาแบบแฟนลูก
พิงฟอยนะครับผมป้ายพิงฟอยนะครับผม
อ่า กระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ราคา หกพัน บาทนะจ๊ะ เป็นเสื้อยืดเบอร์หนึ่งป้าย
พันบาท
Noble นะคะ
พิงฟอยพิงฟอยนะพิงฟอย
เป็นเสื้อยืดขาวล้วนนะคะ ลูกค้าค่ะ กระสอบนี้เป็นเสื้อยืดขาวล้วนนะคะ ป้าย Noble นะคะ
กระสอบนี้นะครับผมสวยขนาดนี้นะครับผมลูกค้าสามารถรับได้ทันที
ดูนะคะ กระสอบนี้เป็นนานเบอร์หนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่า มีสกรีนทุกตัวเลยนะคะ
เนสคา
โอ้เน็ตค่ะ
เนสคาหน้าหลังนะครับผมตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม
เน็ตค่ะ เป็นนานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะ
สกินหน้าหลังเลยนะครับผม
เอาเพิ่มเลยติดโอ้การ์ตูนนั้นการ์ตูนอะไรไม่รู้แต่ว่าพี่ไม่รู้จัก
มาใหม่เลยนะครับ กินเน้นๆเลยนะครับ
หกพันบาทครับผมกระสอบนี้หกพันบาทครับ
กระสอบนี้ราคา หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ กระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะ กระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ รับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรี เป็นเสื้อยืดเบอร์หนึ่งนะคะ ลูกค้า
ถือว่าสะอาดนะครับผมอยู่ในเกณฑ์
เป็นผ้าสะอาดนะจ๊ะ เป็นนานเบอร์หนึ่งนะคะ
เป็นมีคราบนิดหน่อยถือว่าธรรมชาติของผ้าขาวนะครับผมแต่นี่ถือในเกณฑ์ว่าผ้าสะอาดนะครับผมขาวขนาดนี้ถือว่าผ้าสะอาดมากนะครับผม ราคา หกพัน บาทนะครับผมกระสอบอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ตัวนะครับผม
กระสอบละ หกพัน บาทนะคะ เป็นเสื้อยืดเบอร์หนึ่ง อ่าน้องราคา หกพัน บาทค่ะน้องขากระสอบรีวิวพี่ส่งฟรีนะจ๊ะ เป็นเสื้อยืดขาวผู้ชายนะคะ เป็นนานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะ ผ้าสะอาดนะคะน้องขา
คานะพิงพลอยสวยๆเลยนะครับผมผ้าสะอาดครับ
อ่าได้วงแล้วตัวหนึ่งนะคะ น้องดูนะคะ พิงฟอยนัทค่ะ รับกระสอบรีวิวน้องพีรพลพี่ส่งฟรีนะจ๊ะ ราคา หกพัน บาทนะจ๊ะน้องเป็นเสื้อยืดไซส์ไม่ใหญ่นะคะ น้องขาเป็นผ้าสะอาดนะจ๊ะ
ครับไม่ผิดหวัง
ลูนี่ตู
ไม่
นะครับเบอร์หนึ่งนะครับ
นนะลูนี่ตูนนะครับผม
นี่รูนี่ตูน อ่า
ราคา หกพัน บาทนะครับคุณลูกค้าครับ
กระสอบละหกพัน บาทนะคะน้อง อ่า
ไม่ผิดหวังกันเลยนะครับ
ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ
ผมบอกว่าคนติดก่อนนะครับผมคนที่
สวัสดีค่ะพี่บอลสวัสดีค่ะ
เม้นมารับนะครับจะได้คนแรกนะครับผมให้คนแรกเท่านั้นนะครับ
กระสอบรีวิว อ่ะ กระสอบรีวิวเราจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะ ทอมมี่
ครับกดรับได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวังนะคะน้องขา
เรามาคืนกำไรให้กับลูกค้า
ดูเพลินอดได้กระสอบรับกระสอบรีวิวนะครับผมดูเพลินๆ
รับกระสอบรีวิวเราส่งให้ฟรีนะคะทอมมี่ลูนี่ตูนนัทชานะคะ
เพลินนะครับผม โดนใจก็รับกันนะครับผมโดนใจก็รับนะครับผมเดี๋ยวเพลินนะครับผมดูเพลินนะเพื่อนรับไปนะครับตัวนี้ป้ายเบสนะป้าย
ครับอย่าลืมนะครับ แล้วจะเสีย
ไป
เบส
ครับแล้ว
ป้าบางงานเก่าป้ายเบสนะครับผมป้ายเบสนะ
ครับถ้าจะเสียดายนะครับ กดรับได้เลยครับ
ผ้าขาวอันเก่านะครับผม
คุณจะลังเลไม่ได้นะครับ มีไม่กี่กระสอบนะครับ
กระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ
กระสอบรีวิวนะครับผมใครถือว่าเข้าเกณฑ์โอเคแล้วก็รับไปซะเลยนะครับผม
โอ้โห อ่าเขา
เพื่อนรับไปเสียดายนะครับผมให้สิทธิ์คนเม้นก่อนนะครับรับก่อนนะหรือว่ารับมาทาง inbox ก็ได้นะครับผม
มีสกรีนทุกตัวเลยนะคะลูกค้าค่ะมีสกรีนทุกตัวเลยนะจ๊ะ
รับโรลินครับผมสวยจริงครับผมสวยจริงนะเบอร์หนึ่งผ้าขาวสวยจริงๆนะครับผม
เป็นนานเบอร์หนึ่งนะคะลูกค้าค่ะเป็นนานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะเสื้อยืดขาวเป็นนานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะ
สกรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผมเสื้อสกรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับผม
ครับไม่ผิดไม่ผิดหวังนะครับ
ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ
เสียใจแย่นะครับผมใครที่ว่าไม่ทันนะครับผมเกิดเจอตัวอื่นนะตัวนี้เป็นซีรีส์นะครับเฟรนนะครับผมตัวนี้ตรงลิขสิทธิ์นะครับผม หนังเฟรนนะครับผม
ครับคุณลูกค้าครับกดรับได้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นหนังนะคะหนังหนังไม่รู้หนังเรื่องอะไรนะคะพี่ไม่รู้จักแต่ว่า
ผมไม่ผิดหวังนะครับกดรับเลยนะครับ
ไม่ผิดหวังนะคะลูกค้าค่ะ
เลยนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่สวยผ้าสะอาดนะครับผม
ไซส์ไม่ใหญ่นะคะผ้าสะอาดนะคะลูกค้าไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะคะ
หกพัน บาทนะผ้าขาวนะครับผมบอกให้ก่อนนะครับผมเกิดแต่เดี๋ยวลั่นมานะครับ
กระสอบละหกพันรีวายอ่าตัวนั้นเป็นรีวายนะจ๊ะมีสกรีนทุกตัวเลยนะคะลูกค้าค่ะมีสกรีนทุกตัวเลยนะจ๊ะเป็น
ลังเลไม่ได้เลยนะครับ
อันอย่าลืมมาติด โอ้ตัวนี้
ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆนะครับผม
โอ้สอนแฟนดิ
ใครถูกใจก็รับไปเลยนะครับผมพลาดไม่ได้นะครับผมเราให้สิทธิ์แค่คนเดียวนะครับผมสิทธิ์แค่คนเดียวนะ
สิ
พลาดไปแล้วก็เสียดายนะครับ นี่ยังไม่หมดไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยนะครับ
ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะลูกค้าค่ะรับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ
ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งผ้าขาวนะครับผมเบอร์ขั้นเบอร์หนึ่งผ้าขาวนะครับ กระสอบนี้หกพันบาทผ้าขาวสกรีนนะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมผ้าสะอาดมากๆนะครับผมผ้าสะอาดมากๆเลยนะครับ
ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ นี่เราทอมมี่อันแฟนฟังเดี๋ยวคือ ทอมมี่แบบมันนู้น ลูกค้ารับกระสอบรีวิวไอ้แฟนลี่ ฟังนี้แฟนแฟนฟังนี้ แฟนฟังนี้ โอ้ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะตินดูสิตัวนี้ไม่รู้จัก นี่นี่ พอดีคนไลฟ์ก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรเท่าไหร่นะคะลูกค้าขาตัวนั้นอ่ะที่เป็นมั่วกันติด อ่า
ตัวนี้เป็นบานคาบเก้าศูนย์นะครับผมผ้าขาวเก้าศูนย์นะครับผม
นี่นะคะ เป็นเก้าศูนย์ลูกค้า
Super Bowl นะครับผม Super Bowl นะนัดนัดชิงชนะเลิศ Super Bowl นะครับผม
เอาแค่ฟังเหมือนกันนะ
อันนี้บาครอบครัวบารักโอบามานะครับผม
นี่แหละ
ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าค่ะ ดูนะคะ
สกรีนทุกตัวนะครับผมกระสอบนี้นะหกพันบาทนะครับผมอย่างคุ้มนะผมบอกให้คุ้มนะครับผม
รถได้รถทั้งคันแล้ว
มีสกรีนทุกตัวนะคะ ลูกค้าค่ะรับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะเป็นเสื้อยืดขาวล้วนนะคะ ลูกค้าค่ะเสื้อยืดขาวล้วนมีสกรีนนะจ๊ะ
จอแดนครับจอแดน
จอแดน ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าค่ะรับกระสอบ อ่า กระสอบรีวิวเราส่งให้ฟรีนะจ๊ะกระสอบนี้เป็นป้าย Noble นะคะ ลูกค้าค่ะกระสอบนี้เป็นป้าย Noble นะคะ กระสอบนี้เป็นเสื้อยืดขาวล้วนนะคะเสื้อยืดขาวล้วนมีสกรีนนะคะ เป็นงานสภาพใหม่นะคะ ลูกค้าค่ะ
ขาวมากนะครับผมขาวนะผมถือว่าขาวมากเลยนะครับผม
แล้วก็มีสกรีนทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้า
ราคา หกพันบาทกดรับได้
กระสอบนี้ป้าย Noble เบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์หนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็น Noble เบอร์หนึ่งนะครับผม
ลูกค้าถ้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าค่ะรับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ
ผ้าขาวงานสกรีนสวยอยู่แล้วนะครับผมเป็นงานสกรีนสกรีนสวยมากนะ
อ่าตัวนี้เป็นนามแบรนด์ไหม
งานแบรนด์ครับผม ปกติผ้าขาวถ้ามีสกรีนเยอะนะครับผมจะสวยนะครับผมมันไม่ใช่ขาวซีดๆขาวแบบไม่มีสกรีนนะครับผมพอมีสกรีนมันจะเด่นมากนะครับผม เบอร์หนึ่งสกรีนเยอะอยู่แล้วครับผมสกรีนเยอะกันอยู่แล้วนะครับผม
การ์ตูน
ใครที่เคยลองนะคุณลูกค้าทุกคนคนที่เคยลองนะครับผม ก็จะทราบอยู่แล้วนะเบอร์หนึ่งสวยอยู่แล้วนะ
กระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าขาถ้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ
โอนิวต้าครับตัวนี้เป็นงานเก้าสิบนะครับผมป้ายโอนิวต้านะครับ กระสอบรีวิวแค่คนเดียวนะครับผมกระสอบรีวิวเราให้สิทธิพิเศษแค่คนเดียวนะครับที่จะส่งให้ฟรีนะ
อ่าตอนนั้นไนกี้ เป็นงานสภาพใหม่นะคะ ลูกค้าเป็นเสื้อสภาพใหม่นะคะ แล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่นะจ๊ะ
อยากรับกระสอบใหม่ได้ครับผมอยากรับกระสอบใหม่ก็รับได้
ลูกค้ารับกระสอบใหม่ก็เรามีพร้อมส่งนะคะ กระสอบนี้
รับกระสอบนี้ก็ได้ครับเราจะส่งให้ฟรีนะครับผมแล้วก็ได้ลุ้นไปกับเราด้วยพร้อมๆกันนะครับผม
ราคา หกพัน บาทครับ กดรับได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ
กระสอบละหกพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะกระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะ
เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ สกรีนเต็มๆไปเลยครับ
มีสกรีนทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ
กระสอบนี้ป้าย Noble ครับลูบี้ตู้นครับ
โอ ดูพี่ตูน สวัสดีค่ะจันทรา
กระสอบนี้นะครับผมป้าย Noble หนักสี่สิบห้ากิโลนะครับ
ป้าย Noble นะคะลูกค้าค่ะป้าย Noble ซุปเปอร์แมน
สวยๆปังๆกันไปเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ผิดหวังนะครับสกรีนเต็มๆนะครับ
ไม่ผิดหวังนะคะลูกค้าค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยจ้า
ผ้าขาวเบอร์หนึ่งนะครับ
เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะลูกค้าค่ะกระสอบนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะ
มิกกี้มิกกี้
ลูกค้าอ่าอยากให้เรามารีวิวกระสอบอะไรอ่ากระสอบสินค้าอะไรก็ เม้นมาได้นะคะลูกค้าค่ะ
ผ้าขาวสกรีนสวยๆทั้งนั้นนะครับ
ตัวนี้เป็นเสื้อขาวสกรีนล้วนนะคะเป็นเสื้อยืดขาวสกรีนล้วนนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นเสื้อยืดขาวสกรีนล้วนนะคะ ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ
นั่นในตัวงั้นอ่ะเป็นไงนี่เดี๋ยวจะ ดูเล่ดูเล่ข้างหลังผมจะได้ไม่รู้
กระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะลูกค้าค่ะ
รับสกรีนเต็มๆไปแล้วนะครับกดรับได้เลยนะครับลูกค้าไม่ผิดหวังนะครับ
เป็นงานสภาพใหม่นะคะลูกค้า กระสอบนี้เป็นเสื้อยืดขาวป้าย Noble นะคะลูกค้า กระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะ
ป้าย Noble เบอร์หนึ่งนะครับผมตัวนี้ Noble เบอร์หนึ่งนะครับ เอ็ม ซี วี
กระสอบนี้เป็นเสื้อยืดขาวป้าย Noble เบอร์หนึ่งนะคะ
ป้าย Noble หนักสี่สิบห้ากิโลนะครับผมตัวนี้นะครับผมกระสอบละ หกพัน บาทนะครับผมกระสอบละ หกพัน บาทนะทั้งกระสอบมีประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ตัวนะครับผมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณตัวละ ยี่สิบถึงสามสิบบาทนะครับผมซึ่งราคาไม่สูงมากนะครับผมเพราะว่างานมันเป็นงานสกรีนผ้าสะอาดนะครับผมเสื้อทุกตัวสกรีนหมดเลยนะครับผมและผ้าสะอาดด้วยนะครับผม
อ่าตัวนั้นเป็นการ์ตูนไหม มีสกรีนทุกตัวนะคะลูกค้าค่ะมีสกรีนทุกตัวนะคะ
ซิมสันครับซิมสันนะครับผม
พิมพ์
ซิมสันนะครับผมงานสวยๆนะครับผมผ้าขาวเวลาสกรีนสวยอยู่แล้วครับผมมีสกรีนเยอะสวยอยู่แล้วนะ
ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะลูกค้าค่ะรับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ
เป็นเบอร์หนึ่งนะครับไม่ผิดหวังนะครับลูกค้าครับ
เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะลูกค้าค่ะกระสอบนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะ
นี่มาครึ่งทางเองนะครับ แบรนด์ก็ออกเยอะมากนะครับ
โอ้ติมตัวนี้อะไรเลยนะตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่า
อ๋อชิคาโก้ครับ
ชิคาโกอ่า ดูนะคะ ลูกค้าขา
ป้ายโลโก้เซเว่นครับป้ายโลโก้เซเว่นนะ ป้ายโลโก้เซเว่นนะครับผมเป็นชิคาโก้บูนะครับตัวนี้ปีเก้าสองนะครับผมชิคาโก้บูนะครับ งานเก้าศูนย์นะครับผมชิคาโก้บูนะครับผมเป็นผ้าขาวสกรีนเต็มเลยนะครับผม สวยมากนะครับผม
ลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าขากระสอบรีวิวยังว่างนะจ๊ะ หรือว่าลูกค้ารับกระสอบใหม่กับกระสอบสอบนี้เท่าไหร่กระสอบนี้ราคา หกพัน บาทจ้ะคุณลูกค้าขาถ้าลูกค้ารับกระสอบรีวิวเราจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ ตัวนั้นแหละ อ่ากระสอบรีวิวยังว่างนะคะ ลูกค้าขาถ้ารับกระสอบนี้ เราจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะติดนั้นตวนตวน
ลูก ครับลูกนี้ลูกรีวิวราคา
นี่
หกพัน
เออ
ไม่อันนี้มันไม่
บาท แล้วก็ส่งฟรีนะครับ ลูกรีวิวส่งฟรีนะครับ
กระสอบละ หกพันบาทนะคะจะส่งฟรีนะจ๊ะ
อันนี้พิงฟอยนะครับผมพิงฟอยตัวที่สองนะครับผม
อ่าพิงฟอยตัวที่สองตัวนี้พิงฟอย
ป้ายพิงฟอยนะครับผมป้ายพิงฟอยนะ
พิงฟอยอีกแล้วนะคะ
พิงฟอยนะครับผมพิงฟอยนะครับหกพันบาทนะครับ
กระสอบละ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะกระสอบละ หกพันบาทนะจ๊ะ
เน้นนะนี่ผ้าขาวนะครับผมนี่ผ้าขาวนะผมบอกไว้ก่อนนะผ้าขาว
พิงฟอยสองตัวแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะเฉพาะพิงฟอยก็สองตัวแล้วนะจ๊ะ
นี่จะแขวนตรงไหนแล้วนะ
กระสอบละ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ รับรีวิวพี่แดงรับรีวิวโอเคพี่แดงขอบคุณค่ะ
โอล็อกโต
ครับไม่ผิดหวังนะครับ มาแค่ครึ่งทาง
ตีวินคาย
แบรนด์ก็ออกมากนะครับ
ให้สิทธิ์แค่คนเดียวนะครับผม
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะพี่แดงรับรีวิวแล้วนะคะ
รับรีวิวแล้วครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ลูกรีวิวส่งฟรีนะครับ ส่งฟรี
ขอบคุณค่ะพี่แดงขอบคุณค่ะพี่แดงไม่ผิดหวังแน่นอนเลยจ้า
นานๆนะครับผมเรามาไลฟ์นะครับเกี่ยวกับเสื้อยืดนะครับผมจะนานๆครั้งนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผม
อ่า
สินค้าส่วนใหม่ส่วนใหญ่จะ
สวยมากเลยค่ะพี่แดงดูได้เลยนะจ๊ะพี่แดงวงสองตัวแล้วการ์ตูนก็ติดเยอะนะคะ
ครับสวยมากนะเป็นงานเบอร์หนึ่งนะครับ
เป็นซีรีส์ของจีนนะครับของสองตัวนะครับ ผ้าสะอาดนะครับผมผ้าสะอาดนะ
เป็นพระ ลูกค้ารับกระสอบใหม่เรามีพร้อมส่งนะคะ เรามีกระสอบใหม่ กระสอบรีวิวพี่แดงรับแล้วนะจ๊ะกระสอบรีวิวพี่แดงรับแล้ว
จัดไปเลยจ้าจัดไปเลย
ครับจัดไปเลยครับให้ขายดีนะครับ
ยังมีอีกเยอะนะคะ ลูกค้าขายังมีอีกเยอะนะจ๊ะเรามีให้ลุ้นกันอีกเยอะนะจ๊ะ ดูนะคะ
ครับยิ่งเปิดยิ่งสวยนะครับ
อ่ายิ่งเปิดยิ่งงามนะคะยิ่งเปิดยิ่งสวยนะดูโอ้ตัวนั้น แล้วผ้าสะอาดด้วยนะคะดูนะคะผ้าสะอาดนะคะลูกค้าผ้าสะอาดมากเลยจ้า ผ้าสะอาดด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ
ราคากระสอบนี้ป้าย Noble หนักสิบห้ากิโลนะครับผมเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมย้ำอีกทีนะเป็นเบอร์หนึ่งนะงานสกรีนล้วนนะครับราคากระสอบ
เป็นงานเบอร์หนึ่ง
หกพัน บาทนะครับผมผ้ามีทั้งหมดประมาณสี่ร้อยไอ้สองร้อย สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบตัวนะครับผมเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อชิ้นนะครับผมซึ่งผ้าสะอาดมากนะครับผมหนึ่งเป็นผ้าสะอาดที่มีสกรีนมากนะครับผมต้นทุน ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเนี่ยขายสบายอยู่แล้วเนื่องจากสกรีนเยอะแบบนี้นะครับผมทำให้ลายมันเด่นในเสื้อนะครับผมลายมันเด่นมากผ้าขาวสวยอยู่แล้วนะครับผมและเป็นข้อแตกต่างนะส่วนใหญ่เราจะไปขายผ้าสีทั้งนั้นนะแต่นี่เราโอ้ขายผ้าขาวนี่โอ้ถือว่าเด่นมากครับเราแยกไปเลยนะครับผมเพราะผ้าขาวเป็นราคาที่สูงแต่ลูกค้านิยมซื้อกันมากนะครับที่จะใส่มากแต่ไม่ค่อยมีใครขายเนื่องจากต้นทุนอาจจะสูงกว่าผ้าสีนิดนึงอาจจะดูว่าเอออาจจะขี้เกียจทำความสะอาดนะพ่อค้าแม่ค้าไม่นิยมเอาไปขายกันนะครับผมเนื่องจากขี้เกียจทำความสะอาดแต่ตัวนี้เป็นป้าย
สกรีนแน่นๆเลยนะคะลูกค้า
Noble เบอร์หนึ่งนะครับผมผ้าสะอาดนะครับผมไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับผมผ้าสะอาดอยู่แล้วนะครับผมเบอร์หนึ่งนะตัวนี้ป้าย Noble เบอร์หนึ่งนะครับผมตัวนี้ไปแขวนขายได้เลยนะครับผมตัวไหนเปื้อนก็ไปซักนิดหน่อยนะครับผม มีส่วนเปอร์เซ็นต์น้อยนะ
มีอีกเยอะนะคะลูกค้าค่ะดูกันได้เลยนะคะ มีอีกเยอะนะคะ
สกรีนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสกรีนสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ยังไม่ก่อนผ้าสะอาดนะครับผม
อ่าราคา
บาง
หกพัน บาทจ้ะลูกค้าค่ะ
ทอมมี่เหมือนกันครับตัวนั้นทอมมี่
อ่าราคากระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะ
ทอมมี่ทอมมี่เหมือนกัน
ป้ายป้าย Noble นะคะ เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะ ลูกค้ากระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะ กระสอบนี้เป็นป้าย Noble นะคะ ลูกค้าค่ะกระสอบละ หกพัน บาทจ้ะเป็นเสื้อยืดขาวล้วนมีสกรีนอ่ามีสกรีนทุกตัวเลยนะจ๊ะลูกค้ากระสอบนี้จะมีสกรีนทุกตัวเลยนะจ๊ะ
ลาย หลายท่านกลัวสกปรกกลัวผ้าเปื้อนนะไม่นะครับผม
ไม่สกปรกนะคะดูนะคะ ลูกค้าอ่ามีสกรีนทุกตัวเลยนะคะ
อะไรนี่มวยนักมวยจ้ะ สมรักคำสิงเปล่า
มีสกรีนทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าขา
และกระสอบ หกพัน บาทนะครับผมเฉลี่ยแค่ยี่สิบ
กระสอบละหกพัน บาท
ยี่สิบถึงสามสิบบาทต่อชิ้นเองนะครับผมได้ผ้าสวยๆนะครับผมผ้าสะอาดด้วยนะผ้าขาวหลายท่านอาจจะเคยเจอนะเคยเปิดอาจจะมีเปื้อนมีอะไรนะครับผมแต่นี่ไม่นะครับนี่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมนี่เป็นเบอร์หนึ่งนะผ้าสะอาดพร้อมขายได้เลยนะครับผมมิกกี้เมาส์ไปเลยนะครับผมมิกกี้เมาส์ของเนฟนะครับ
ลูกค้าสนใจรับกระสอบใหม่ก็เรามีสินค้านะจ๊ะตอนนี้เหลือไม่มีเหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะคะ
ราคา
ลูกค้าขารับกระสอบใหม่ได้นะจ๊ะเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะ
ไม่เยอะ สิบกระสอบไม่ถึงมั้ง
เหลือประมาณสิบกระสอบแล้วนะจ๊ะขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ทัก inbox มานะคะเหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะจ๊ะกระสอบนี้ราคา หกพัน บาทนะจ๊ะ
เฟอร์รารี่อ๋อ อ๋อไม่ใช่
กระสอบละ หกพันบาทนะจ๊ะกระสอบรีวิวมีลูกค้ารับไปแล้วนะจ๊ะ
อาบูตาบี ผ้าสะอาดมากครับผมผ้าสะอาดจริงๆนะ
ลูกค้า ลูกค้าสนใจรับกระสอบใหม่ได้นะคะ ลูกค้าโอ้ Nike big logo นะคะ
อุ้ยไนกี้จ้าไน กี้ big โลโก้ตาตาตาดึงดึงขึ้นขึ้นขึ้นด้วย
Nike big logo นะคะ ลูกค้าขาดูนะคะ Nike big logo
ต้องจุดถ้ามันติดจะเอาไปเผาก่อนถึงจะลอกได้ครับเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีเสียหายครับ ตัวนี้งานเป็นงานใหม่มากสภาพ
Nike big logo นะคะ ลูกค้าขา
กระสอบหกพันบาทเองนะครับผมหกพันบาทนะ
กระสอบละหกพันบาทนะจ๊ะ
ผ้าสะอาดด้วยนะครับผม
ลูกค้าขายผ้าเบอร์หนึ่งตัวนี้ก็เอาไปทำกำไรได้นะครับ ไนกี้ครับ
กระสอบนี้เป็นนานเบอร์หนึ่งนะคะ ลูกค้าเป็นนานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะ
เหลือไม่กี่กระสอบนะครับผมเหลือไม่กี่กระสอบนะครับ
เหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะจ๊ะ
ภาพแนวรวมสวยมากนะครับ
สวยสวยค่ะ
แบรนด์ก็ออกเยอะนะครับ
อาดิดาส เรามีให้ลุ้นกันอีกเยอะนะคะ ข้างล่างนะคะ ยังมีอีกเยอะนะจ๊ะ
ลูกค้าที่จะรับลูกรีวิวแล้วลูกค้ารับไปแล้วนะครับ
ลูกค้ารับกระสอบรีวิวแล้วเรามีกระสอบใหม่อีกนะคะ ถ้าลูกค้ารับกระสอบใหม่ก็มีนะจ๊ะเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะ
ผ้าสะอาดมากนะครับผ้าสะอาดจริงๆนะครับผมอาจจะมีเปื้อนบ้างธรรมดาของผ้าขาวครับผมแต่อัตราเปอร์เซ็นต์การเปื้อนนะครับอาจจะมีน้อยนะครับผมส่วนน้อยนะครับผมโดยปกติผ้าขาวจะเยอะนะครับสำหรับการเปื้อนหรือผ้าเหลืองนะครับจะเยอะนะครับ แต่นี่อาจจะทำความสะอาดบ้างแต่ไม่เยอะนะครับผมเพราะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผ้าสะอาดมากและไม่ใช่สินค้าที่ค้างสต็อกไว้เป็นปีนะครับผมถ้าค้างสต็อกสินค้าไว้เป็นปีนะครับผมผ้าอาจจะเหลืองได้แต่นี่เราสินค้าลงตู้เป็นประจำนะสินค้าลงตู้เป็นประจำนะครับ ลงตู้ตลอดนะครับและส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าตลอดนะครับไม่มีค้างสต็อกนะครับ เหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะครับผมเบอร์หนึ่ง
อาดิดา เหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะกระสอบละหกพันบาทนะจ๊ะกระสอบละหกพันบาทจ้า เป็นเสื้อยืดขาวนะคะ เสื้อยืดขาวมีสกรีน
ต้นทุนต่อชิ้น ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะไปแยกราคากันเองนะจะขายเท่าไหร่ก็แยกกันเลยนะครับผมไปแยกกันเองนะ บัตรไวเซอร์ครับบัตรไวเซอร์
ครับไม่ผิดหวังนะครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่บัตรไอ้นั่นรถรถไอ้นั่นนานเน็ตค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
ดีวายสูวัตถุ
คุณลูกค้าครับกดรับลูกใหม่ได้นะครับเรามีสินค้าอยู่ แต่ก็ไม่มากนะครับมีพร้อมส่งนะครับ
ราคา หกพัน บาทนะครับผมเหลือไม่กี่กระสอบไม่ถึงสิบนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมเหลือไม่ถึงสิบนะ
เหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะคะ
ลูกค้าสอบถามมาหลายท่านนะครับผมวันนี้เราเปิดได้ดูกันแล้วนะครับผมป้าย Noble เบอร์หนึ่งเสื้อยืดผ้าขาวนะครับมีสกรีนล้วนนะครับผมเสื้อยืดเบอร์หนึ่งสกรีนล้วนนะครับเบอร์หนึ่งนะ
มี
สะอาดมากด้วยนะครับแต่มีสกรีนด้วย Star Wars ครับผม Star Wars ผ่านไปแล้วนะครับ Star Wars
คุณลูกค้าครับไม่ผิดหวังนะครับกดรับลูกใหม่ได้นะครับ
จัดไปเลยครับสวยๆวันนี้จัดเร็วๆ
ลูกค้าท่านที่ขายงานตัวผ้าขาวตัวนี้ก็กดไปรับได้เลยนะครับ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ อ๋อพอพอจำ ผ้าสะอาดจริงๆนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมผ้าสะอาดมากนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องขอบคุณค่ะ
และสวยจริงๆนะครับผมสำหรับผ้าขาวนะครับผมพ่อค้าแม่ค้านะครับผมที่ได้เห็นนะครับผมผมบอกว่าสวยจริงๆเลยนะอันสกรีนมันมีเด่นนะครับผมเด่นที่สกรีนนะครับผม
มีลายอีโมจิยิ้มบ้างไหมคะลายอีโมจิยิ้มเหรอคะไอ้นี้พี่ไม่รู้
เราไม่ได้ขายปลีกนะลายอีโมจิยิ้มก็เป็น
ไหน
เราไม่ได้ขายปลีกค่ะลูกค้าเราขาย
เป็น ยกกระสอบนะครับผม
เราขายยกกระสอบจ้าเราไม่ได้ขายปลีกนะจ๊ะ
เคที่เพอร์รี่ครับตัวนี้สวยมากเลยครับผมเคที่เพอร์รี่นะครับผม หน้าหลังตัวนะครับผมเคที่เพอร์รี่สวยมากๆนะครับผม ไมตี้นะครับผมลิกมาตี้นะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมลิกมาตี้นะครับผมสกรีนนี้สวยนะบล็อกนี้สวยมากเลยนะครับผม
เราขายยกกระสอบนะจ๊ะกระสอบนี้เป็นนานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะของป้ายโนอ่าป้าย
เคที่เบอร์รี่หน้าหลังตัว
Noble นะคะเสื้อยืดเบอร์หนึ่งป้าย Noble ราคา หกพัน บาทนะจ๊ะ เป็นนานสภาพใหม่นะคะลูกค้าค่ะเป็นนานสภาพใหม่นะจ๊ะ
ครับไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยจ้า
เคที่เพอร์รี่
ลูกค้าขายงานผ้าขาวอยู่กดรับลูกใหม่ได้นะครับ
ลูกค้าสนราคาค่ะเพิ่งมาราคา หกพัน บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะราคา หกพัน บาทจ้า กระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะเป็นเสื้อยืดขาวนะคะสกรีนล้วนนะคะเป็นเสื้อยืดขาวเบอร์หนึ่งสกรีนล้วนค่ะ กระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นอะไรอะตินดูดิ สีขาวตัวเนี้ย
ลายสกรีน
ครับลูก
บิ๊กด็อกบิ๊กด็อกครับ
ลูกรีวิวลูกค้ารับไปแล้วนะครับ
กระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะลูกค้าค่ะกระสอบละ หกพัน บาทจ้า
สวยมากๆนะครับผมนะครับ
เป็นงานสวยนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้โอ้สกิน
ของไนกี้นะครับ
กระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะลูกค้าค่ะกระสอบละ หกพัน บาทนะจ๊ะหัวผ้าออกเยอะนะจ๊ะหัวผ้าออกเยอะนะคะแฝนแฝนกันเต็มหมดแล้วนะคะ
นะแต่ไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวังนะคะลูกค้าค่ะเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งไม่ผิดหวังนะคะ
เบอร์หนึ่งครับ
ในเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อชิ้นนะครับผมและได้สกรีนสวยๆนะครับผ้าขาวสกรีนเยอะๆนะก็เด่นนะครับเวลามันสกรีนนะครับจะเด่นมากครับสวยมากนะครับ
กระสอบละหกพัน บาทนะจ๊ะ
นะครับตัวนี้
กระสอบ หกพัน บาทนะครับผมกระสอบ หกพัน บาทใครสนใจนะครับหรือไม่กี่กระสอบ inbox เข้ามาได้นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นนะครับหรือเพิ่งมาย้อนดูเทปทีหลังนะครับผม inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับผม inbox เข้ามาสอบถามได้ตัวนี้ป้าย Noble เบอร์หนึ่งครับป้าย Noble เบอร์หนึ่งนะ Noble เบอร์หนึ่งนะครับผม
ลูกค้ากดรับได้นะครับลูก
และสกรีนมันเยอะมากนะครับผม
สวยนะครับ
และผ้าสะอาดด้วยนะครับ
ผ้าสะอาดนะคะลูกค้าค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวกระสอบต่อไปเราจะมาไลฟ์เป็นกางเกงรีวายเบอร์สองนะจ๊ะ ดูนะคะผ้าสะอาดนะคะ ลูกค้าขาผ้าสะอาดนะจ๊ะ
ฟีล่าสวยนะครับผมดูป้ายเบสครับผมงานเก่านะตัวนี้เป็นลายโอ้โหลายสวยนะ
อ่ะ
ตัวนี้ป้ายเบสนะครับผมก็ยกนะครับเก้าศูนย์นะครับ
กุชชี่ตินดูดิกุชชี่ตัวนั้นน่ะ
กุชชี่กุชชี่อาจารย์
เออกุชชี่ด้วยนะ
เออกุชชี่นี้ไม่แท้นะครับผมผมบอกตรงๆนะครับแต่สวยนะกุชชี่นะครับผมถ้าแท้เป็นเรื่องเลยครับผมเอาเรื่องเลยครับ
อ๋อ
แท้เอาเรื่องเลยนะครับผมแต่ไปขายได้อยู่แล้วครับผมร้อยสองร้อยได้อยู่แล้วครับสบายอยู่แล้วครับ
ครับสวยนะครับคุณลูกค้าครับเป็นเบอร์หนึ่งครับ คุณลูกค้าที่ขายผ้าขาวเบอร์หนึ่งตัวนี้ก็เอาไปทำกำไรได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ กระสอบนี้เป็นนานเบอร์หนึ่งนะจ๊ะ
มีไม่กี่กระสอบครับคุณลูกค้าเอาไปดูดูในรีวิวแล้วถ้า สวยก็รับได้นะครับ
ชี้ชี้มันจะถึงที่
ไม่ผิดหวังนะครับจะกินเต็มๆแบรนด์ก็ออกมากนะครับ
อ๋อตัวนี้ทอมมี่เก้าศูนย์เลย
อ่า
โอ้ ตัวนี้เป็นทอมมี่เก้าศูนย์เหรอ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
ทอมมี่เก้าศูนย์